กะทิอัมพวากะทิ100% Baby My Happy Sunshine โคโรชัว
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไทยนิยมในช่วงที่2ของเราช่วงนี้มีชื่อว่า
เพลงดัง ข้ามเวลา
เราจะนำบทเพลงที่เคยโด่งดังมากๆในอดีตมาขับร้องใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งจะผ่านศิลปินที่มีชื่อเสียงในตอนนี้หรือศิลปินที่มากความสามารถรวมถึงศิลปินที่เป็นต้นแบบวันนี้ต้องถือว่าที่สุดจริงๆเพราะศิลปินท่านนี้ไม่เคยออกรายการไหนมาก่อนในการขับร้องบทเพลงของตัวเองวันนี้เป็นเกียรติของรายการมากพี่จิ๊บ
จริงๆครับ
ครับ
อยากจะบอกว่านอกจากช่วงเพลงดังข้ามเวลาจะเป็นช่วงที่ท่านผู้ชมเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจรอคอยแล้ววันนี้ใครที่ชมตอนนี้อยู่นะครับถือว่าโชคสองชั้นเลยเพราะเราได้นักร้องระดับปรมาจารย์ตำนานของประเทศไทยครับนั่นก็คือ ครูเล็กธานินทร์ อินทรเทพครับ
อเล็กนี่ไม่เคยออกรายการไหนมาก่อน
ไม่มีครับ
นะครับโดยเฉพาะเพลงของอเล็กที่เป็นที่นิยมมากๆเรียกว่าโด่งดังมากๆถ้านึกถึงอเล็กธานินทร์ อินทรเทพคุณนึกถึงเพลงอะไร
เพลงนี้ขึ้นมาก่อนเลยครับเป็นเพลงที่ได้รับรางวัลเสาอากาศทองคำปีพุทธศักราช
ครับ
2519 นะครับโด่งดังไปทั่วทุกหย่อมย่าเลยทีเดียวนะครับกับบทเพลงที่มีชื่อว่า ขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก
โอ้โหผมอยากฟังมากๆเพลงนี้อยากจะบอกว่าทุกๆคน
โอ้โห ครับ
คงจะรู้จักเพลงนี้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะคนที่ชอบเพลงเก่า
ผมขอเสริมนิดเดียวครับความดังของเพลงเพลงนี้หลายๆท่านอาจจะนึกไม่ออกว่าดังขนาดไหนดังขนาดที่บทเพลงเพลงนี้ถูกนำชื่อไปสร้างเป็นภาพยนตร์เลยคุณอาม
ได้เลยครับ อ๋อผมจำได้
ครับ
มีคุณสมบัติเมธานีเล่นและมีคุณอรัญญานามวงตอนนั้นสร้างชื่อเสียงมากๆอ๋อเกิดจากความดังของเพลงนี้ก่อน
เป็นพระนางอันดับหนึ่งของประเทศไทยตอนนั้น เกิดจากความดังของบทเพลงนี้เลย
และเอามาทำเป็นภาพยนตร์
เอามาสร้างเป็นภาพยนตร์เลยครับ
โอ้โหคุณผู้ชมคิดดูว่าบทเพลงนี้จะดังแค่ไหนและวันนี้คุณธานินทร์ อินทรเทพอยู่กับเราพร้อมกับบทเพลงนี้บทเพลงที่มีชื่อว่า
ขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึกครับ
ใจจริงส่วนลึกฉันเองยังรักเธอ อภัยเสมอแม้เธอใจแสนดำ เธอต้องการสิ่งใดใด เพียรหาให้อยู่ประจำ ไม่เคยกระทำให้เธอมองมน เธอคงไม่ซึ้งในค่าของคำรัก เพราะคนบอกรักเธอมีมากหลายคน คนภักดีอย่างจริงใจ เธอมิเคยใส่กมล ลวดลายสับสนวกวนอุรา ฉันจึงจำตัดใจ หลีกทางห่างไกล หนีภาพคอยบาดตา จงโชคดี ดังที่ปรารถนา ถึงฉันคนไร้ค่า คงมีวันหาได้ไหม วันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก วันไหนสำนึกแล้วเธอจะเสียใจ มีแก้วงามอยู่ในมือ เธอมิเคยห่วงอะไร ต่อวันหลุดไปจึงคอยคร่ำครวญ ฉันจึงจำตัดใจ หลีกทางห่างไกล หนีภาพคอยบาดตา จงโชคดี ดังที่ปรารถนา ถึงฉันคนไร้ค่า คงมีวันหาได้ไหม วันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก วันไหนสำนึกแล้วเธอจะเสียใจ มีแก้วงามอยู่ในมือเธอมิเคยห่วงอะไร ต่อวันหลุดไปจึงคอยคร่ำครวญ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่มีโอกาสได้ต้อนรับศิลปินที่พวกเราทั้งหมดนับถือและรักและชื่นชอบมากที่สุดอาเล็กธานินทร์ อินทรเทพครับ
ครับสวัสดีครับ
กลับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีครับโอ้โห
ขอบพระคุณมากๆเลยครับอาครับชื่นใจ
สวัสดีครับ ครับ
ที่อากรุณารายการไทยนิยมของเราปกติไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นอาบนหน้าจอโทรทัศน์เลยครับอาครับ
ก็ต้องขอขอบคุณรายการด้วยนะที่ให้เกียรติเชิญมา ความจริงผมจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ค่อยอยากออกจะออกไปยังมันก็อยู่เท่าเดิมอ่ะมันไม่ได้ดังกว่านี้เลย
แต่จริงๆดังกว่านี้นะครับออกรายการนี้ไปเสร็จผมเชื่อว่าหลายต่อหลายคนอยากเห็นอาธานินทร์กลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่ง
ต้องบอกว่าคุณครูธานินทร์หรือคุณครูเล็กเนี่ยท่านเป็นตำนาน
ครับ
นะครับท่านเป็นปรมาจารย์ที่อยู่ในดวงใจของนักร้องนักดนตรีรุ่นหลังๆรุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลานทุกๆคนเลย
จริงๆนามสกุลของอาธานินทร์คือธานินทร์ อินทรแจ้ง
ครับ
หลายคนทราบเหมือนกันนะครับเพราะลูกอาธานินทร์ดังนะครับคุณ
ครับ ครับ
คงกระพันธ์อินทรแจ้ง
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับท่านอยู่ที่ปตท.เป็นผู้บริหาร
ครับ ฮะ
อินทรแจ้งคือนามสกุลจริงของอาธานินทร์
ครับนามสกุลจริง
แต่ว่าอินทรเทพนี่มาจากอาสุเทพ
ครับคือตอนนั้นผมอยู่กับอาพยงมุกดา
ครับ
ครับ
แล้วพี่อาพยงก็ฝากให้พี่เทพพี่เทพก็บอกว่า เขาเรียกคุณอาพยงว่าพี่ยงผมขอเปลี่ยนนะอินทรแจ้งไม่เอาอะเป็นอินทรเทพ เพราะเอาสุเทพมาต่อท้ายไงไปเลยเป็นลูกศิษย์คนแรกของพี่เทพ
อ๋อ
อืมครับโอ้โหณปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยนะครับที่กำลังชมอยู่เนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกันเลยครับว่าอยากจะทราบเคล็ดลับการดูแลร่างกายรักษาสุขภาพของคุณครูเล็กครับว่าทำอย่างไรถึงได้สดชื่นได้ขนาดนี้แข็งแรงขนาดนี้
แล้ว
คือเป็นความลับนะต้องคุยกันสองคน
<laughs> เป็นความลับมีโอกาสได้เจออาเล็กแล้วลองถามแบบ2 ต่อ 2อาจจะบอกได้แต่สำหรับคนที่เป็นนักร้อง
ครับ
อายุ 80 ไม่ว่านักร้องคนไหนคงจะอยากร้องให้เหมือนกับอาธนินที่ร้องให้พวกเราฟังวันนี้ได้
ครับ
มีวิธีการดูแลยังไงครับ
คือจะมีเคล็ดลับอย่างนี้นะนักร้องเนี่ยผมจะบอกรุ่นน้องๆไว้ทุกคน รุ่นน้องๆผมบอกว่านักร้องเนี่ยนะ จะร้องเมื่อไหร่ ต้องให้คนฟังเขาเฮ้ยเสียงยังเหมือนเดิมเลยว่ะ อะไรอย่างเงี้ยมันต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ร้องโอ้โหนี่ตกแล้วโอ้เสียงไม่ไหวเลย
แต่ว่าทำยากสิครับอะไรทำยังไงให้เสียงเหมือนเดิม
มีวิธีครับมีวิธีหมายถึงว่าเราต้องออกกำลังบ้างนะฮะ
ออกกำลังอยู่
ออกกำลังบ้างนะฮะแล้วก็อย่าดื่มมาก
ครับ
ผมก่อนอัดเสียงจะไม่ดื่มเลยผมจะยึดถือมันว่าไปร้องห้องอาหารหรือที่ไหนผมไม่ดื่มเลย
อ๋อ
ผมจะดื่มต่อเมื่อเจอเพื่อนฝูงเก่าๆที่ถูกคอกันแล้วผม
เป็นการสังสรรค์
แต่ข้อนี้ดี ข้อนี้ดีคุณผู้ชมคือหมายว่าเวลาเราไปอยู่ที่คาเฟ่ไปผับในอะไรก็แล้วแต่ถือว่าเราไปทำงาน
ครับครับ
ฮะไม่ร้อง
เราไม่ดื่มเราไม่ดื่ม
ไม่ดื่มเลยครับ
เราจะดื่มก็แต่เมื่อในที่ถูกกาลเทศะเพื่อสังสรรค์เท่านั้น
ดื่มกับเพื่อนฝูงอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วผม เสียอย่างพอดื่มแล้วดื่มไม่เลิกก็เลยไม่อยากดื่ม
แต่จะบอกอเล็กว่านอกจากผมสองคนปลื้มแล้วผมเชื่อว่าคนดูที่อยู่ทางนั้นปลื้มวงดนตรีที่เล่นในวันนี้ก็ปลื้มด้วย
ครับขอบคุณ
อาจารย์มดเป็นยังไงครับมีโอกาสได้เล่นให้กับ อาธานินในวันนี้ครับอาจารย์มดครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ แล้วก็ผมตอบแทนความรู้สึกนักดนตรีทุกท่านได้เลยนะครับ ว่าปกติเราก็จะได้ดูแต่ตาม YouTube อะไรอย่างนี้นะ วันนี้เราไม่ได้เล่นกับท่านตัวจริงเสียงจริงอย่างนี้เราประทับใจมากครับ และแก้วเสียงยังใส ยังรู้สึกดีมากเลยครับ ประทับใจมากๆครับ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วผมเชื่อว่ามีโอกาสได้ฟังเพลงของอเล็ก วันนี้แล้วเนี่ยอยากให้อเล็กรักษาสุขภาพเป็นร่มโพล่มไทรให้พวกเรา
ครับก็
ให้ในวงการนักร้องดนตรีของเราครับ
คง ครับขอบคุณนะคงจะอยู่อีกสักปีสองปีฮะ
อุ้ย ปีสองปีไม่ได้นะอเล็ก
ขอสัก40 ปีเลยครับ
โอ้โหเกินเหตุ
สัก2 ทศวรรษครบ100พอดีเดี๋ยวผมจัดคอนเสิร์ตอเล็ก100 ปีธานินทร์ อินทรเทพ
ต้องเอาวิญญาณมาฟัง
โอ้ไม่หรอกครับถ้า 80 ร้องได้อย่าง
มานี่
เพราะแฟนเพลงคงตายหมดแล้ว
นี้ 90 สบายสบาย
ไปแล้วครับตัวเป็นๆอย่างนี้แล้วโอ้แฟนเพลงนี่จะบอกให้นะครับว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับได้ฟังเพลงของครูเล็กเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเพลงครู
ครับ
เป็นเพลงตำนานนะครับแล้วกระทั่งรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็รู้จักหมด
ครับ
ครับ
นะแล้วผมอยากจะบอกว่าคนที่เป็นแฟนเพลงของอาเล็กอาธานินทร์ อินทรเทพมีผลงานเพลงใหม่อย่างที่อาเล็กบอกเมื่อสักครู่นี้เราขึ้นหน้าจอของท่านในขณะนี้แล้วคอยติดตามผลงานของท่านรวมถึงใครที่คิดถึงเพลงเก่าๆเดี๋ยวนี้ก็ดูได้สบายๆแล้วสุดท้ายนี้
ครับทาง YouTube อะไรมีเยอะนะฮะ
ใช่ครับ
ครับสุดท้ายนี้อาอยากจะฝากอะไรกับผู้ชมของเราในวันนี้ครับ
ครับ
ครับก็ ขอขอบคุณรายการนี้นะฮะที่ให้เกียรติให้ผมมาออกนะครับ ก็ขอฝากเพลงให้เพลงรุ่นผมเนี่ยให้เด็กใหม่ๆ ได้มีโอกาสได้ฟังนะฮะแล้วก็ร้องเนี่ยไม่ต้องเหมือนผมหรอก ร้องให้ถูกเมโลดี้ถูกจังหวะพอแล้วนะครับเสียงใครเสียงมัน
ขอบพระคุณอาจารย์ที่กรุณาให้เกียรติผมแล้วก็รายการไทยนิยมของเรานะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับอาจารย์ในรายการไทยนิยมของเราในโอกาสต่อไปนะครับ
และแน่นอน
คุณผู้ชมครับช่วงหน้าอย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่าช่วงหน้าเพลงที่กำลังนิยมอยู่ในขณะนี้รอคุณผู้ชมอยู่สักครู่หลังโฆษณาในรายการนี้ไทยนิยมครับ
แป๊บเดียวครับ
สถานะยังเบลอๆแต่ภาพเธอมันชัดเลย ชัดมากครับ มันคือความรักหรือว่าความลับ รู้ใช่ไหมว่า ถึงมันยังเบลอๆแต่ให้เธอคนเดียวทั้งใจ ชัดมากมากแค่จะยอมรับแค่จะยอมรัก ก็เปลี่ยนสถานะหัวใจ